ท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง GOG KN นะ TV ตัวเหี้ยอะไรวะ
อิติก้าดีกว่า เอาอัดตัวราชาตัว
โอ้ยโทษทุกคน
ราชาอัดตัว อะไร
ผมบอกว่าจะไปทำ MV นั้นนักร้องเสียงเพราะ แต่แต่งเพลงไม่ค่อยจะได้นะทุกคน ผมจะร้องให้ฟังแล้วกัน
เกลียดเธอมานี่ทำไม
ไอ้เหี้ยขัดกู ขอโทษในเสียงรบกวนนะ เพื่อนมันพูด
เอาไม่พูดแล้วไหม
กระดิ่งแมวทุกคน
เรา
คิดถึงเธอจนใจจะขาด
ช่อง
แต่ฉันนั้นไม่มีโอกาส
ช่อง GOG คืออาจารย์ผมนะครับ
ได้ไปมอง
อาจารย์
เธอในวัน
อาจารย์ผมมาโคตรหัวแต่ยิ่งกว่าทุกเม็ดอะครับ
ที่ไม่มีใคร จีบเธอก็ไม่จะได้
อาจารย์ผมไม่ เคยอัดตัว
จีบเธอไม่ค่อยจะติด อ่ะตัวก็มีหัวใจมันน้องๆไม่รู้ว่าจะไปทำ
ในตอน ท้ายของบ้าน
MV นะ
ที่จะมาเกิด
ร้องต่อ
แอบ
MV เพลงแบบโดยใช้อันเนี้ยโดยใช้
บทเตือนต้องตามกันมาตลอด
อันนี้แหละเป็นอันนี้ คิดถึงเธอจนใจจะขาดแต่ฉันนั้นไม่มีโอกาส
แบบ
ได้ให้เธอมาเป็นเจ้าสาวในวันที่ทิ้งกัน ขอโทษร้องใหม่ร้องใหม่ แต่งมั่ว แต่งสดแล้วเนี่ย ไม่ได้จดด้วย เล่นเกมอยู่ คิดถึงเธอ ขอใหม่นะทุกคน เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นเลย เออเล่นก่อนแล้วกัน
เจอไอ้ก้า เจออาจารย์ครับพี่เจออาจารย์ครับ ลูกศิษย์เป็นอาจารย์
อุ้ยโทษที โง่ไว
โทษทีพอดีผมจะหาอาจารย์ ทำ ตัวละ
วิ่ง คิด
อัดตัว
ขอร้องเพลงนิดนึงนะ นิดเดียวอันนี้รอบท้ายอะไรอย่างเงี้ย กูร้องเพลงแบบบอกเขานิดเดียวหลายรอบแล้วนะน้องๆ ที่ผมขอร้องเพลงนิดเดียวจริงๆนะ เพลงแต่งขึ้นสดๆเมื่อกี้เนี่ย เออคิดได้เว้ยคิดเนื้ออยู่ ตึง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 
อุ้ยร้องโคตรเพราะเลยนะครับโอ้โหร้องโคตรเพราะ
กอบเขาใช่ไหม
โอ้โห อาจารย์ผมอ่ะ
ตัง
อาจารย์ผมโหดจัง
ตังตังตาตานาวตานานา
อุ้ยอาจารย์ผมนั่นนี่
นานานา คิดถึงเธอจะใจจะขาดแต่เธอนั้นไม่มีโอกาส
นี่หัวนะครับอาจารย์
เออขอใหม่ขอใหม่
ไอ้ ไอ้ เกียร์เธอลงไง
เออ แย่กูเตรียมบัตรสร้างห้องไว้แต่งเพลงครับทุกคน
เกียร์ เธอ
คิดถึงเธอใจจะขาดแต่ฉันนั้นน่ะไม่มีโอกาสได้มาพบเธอ
เกียร์เธอลงไงตก
ได้มาพบ
อุ้ย
เธอในวันที่จากแต่ฉันนั้น
ปืนวิ่งออก
ไม่มี ความผิดที่จะรักเธอใช่ไหม
เธอเป็นนางฟ้าใน
ฉัน
ฟ้า
นั้นโสดมานานกว่า2 ปีแล้ว เออทุกคน กูร้องมั่วแป๊บนึง
ชอบ
คิดเนื้อใหม่ก่อน เน็ต99แป๊บนึงแป๊บนึงนะน้องๆ
อุ้ย
ขอแป๊บนึง คนถามพี่โหลดแอปอะไรมาครับนี่ขอ spoil นะ
อาจารย์จะอ่อนดีครับอาจารย์
ไม่อันไหนทำทางเนี่ยเมกาทำเออกูจำไม่ได้
อาจารย์ อาจารย์อ่อนทำไมอ่ะ
คิดถึงเธอจิตใจ
ปกติอาจารย์ชนะผมครั้งนี้โอ
จะขาด แต่ตอนนั้น
อาจารย์
ไม่มีโอกาส
ทำให้ ทำเพื่อคนดูนะครับอาจารย์
ได้บอกลาของเธอได้บอกลากับเธอในวันที่จาก
อุ้ยผมตายเร็วอาจารย์โชว์หัวที่อาจารย์ อาจารย์ไม่ชอบอัด หัวเลเห็นอาจารย์
กูนั่งฟันหัวคนอยู่ <coughs> ผมจะลองเซิร์ฟ
เดี๋ยวราชาหลอกพี่
หน่อยแล้วกัน
เดี๋ยว
เสียงเพราะไม่เพราะก็คอมเมนต์นะ
ไปโชว์ราชาหลอกพี่
อันนี้คือร้องเพลงสด ไม่มีเตรียม คิดถึงเธอจนใจจะขาด
หัวนะครับพี่
ฉันไม่มีเวลา
อาจารย์โชว์เทพดีครับอาจารย์
ได้บอกลากับเธอในวันที่จาก
อาจารย์ไม่ไก่ขนาดนี้เลยครับอาจารย์
เออเออเออ
ทุกครั้งอาจารย์ยิงหัวผมเอา
เออเออเจนเจนเออ เออเออ
ทำทุกคนดูนะครับอาจารย์ ว่าอาจารย์
ฉัน ไม่มีเวลาจริงๆไอ้ฟอกแป๊บนึง จริงๆฉันนั้นนะ
เอาอะไรครับอาจารย์อะไรครับ
เป็นคนไม่ได้หล่อ แต่
อะไรครับอาจารย์
มาก็ไม่ได้รวย
อาจารย์
กูพูดเลยดีกว่า
ทำไมอาจารย์แพ้ผมมา
เออ และฉันก็เป็น
ปกติอาจารย์ชนะผมนี่
มนุษย์
อาจารย์อย่าโชว์ไก่ดิครับอาจารย์
ธรรมดา ไม่ใช่ ว่าจีบสาว
โชว์ให้ทุกคนดู
และก็ติดและทุกทุกเมื่อ
ว่าอาจารย์
กูไม่แนวนี้อ่ะไม่ได้วะ กดนะ จะระเบิดฟังหัวแม่ง
พลังของ เทนนิส แหม
เอ้ยสปอย
ชึบ ตุ้ม
คิดถึงเธอเวลาใจจะขาด ฉันไม่เคยมีเวลาได้บอกลากับเธอในวัน
มาสิ มันเทียเธอไหม
ที่จากลา โบม้
โอ อาจารย์ครับอาจารย์อยู่ไหน อาจารย์ช่วยดูผมนะครับ
โอ้กูสาแต่เพลงให้มึงฟัง
อาจารย์รับ
สดๆร้อนๆ
ทุ่ม นี่เป็นไง โอ้อาจารย์ช่วยผมนะครับอาจารย์ ผม FC อาจารย์เลยนะ มีใครขอเป็นเพื่อนดี อีเมลิโตเลเปรินะ ผมจะเก็บอาจารย์นี้ได้ ต้องเป็น ราชาหล่อเท่ได้เลย
ไปติดตามช่องน้องฟุก นั่งชักว่าวได้นะ ล้อเล่นเหลือเกินมันก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อมันชื่อช่องมันให้ดูแล้วกัน ฟุกมึงยังทำช่องอยู่ไหม
ฮะ
ฟุกมึงยังทำช่องอยู่ไหม
อะไร
กูจะโปรโมทให้ ช่อง YouTube อ่ะ
ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
อุตส่าห์จะโปรโมทให้มึงน่าจะทำต่อ
อะไร ไม่ไม่ไม่ทำไม่ทำ
อย่าลืมไปติดตามช่อง MJTV ด้วยนะครับ
ไม่ดังไม่ท
คิดถึงเธอจนใจจะขาดในวันที่เธอจากลา
จังหวะนี้นะครับผม
พอแล้วกูเลิกร้องแล้วทุกคน
ไม่นะครับผม
จริงละ แหลกไปไหนวันนี้
ท่าน GOG ครับ หัวสักหัวเลยนะครับ โอ้ GOG นะครับผมเก็บผมไปได้ไงครับผม โอ้ท่าน GOG นะครับ ท่านผู้นี้ไม่เคยแพ้ใคร
คิดถึงเธอจนใจจะขาด
จะตาย
ในวันนั้นจากลา แต่เธอนั้น
เนสโก
วันนั้นที่เธอจากลาเดี๋ยวตอน
เนสโก
วันไหนนั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปถ่าย ไปบ้านเพื่อน
ชิโน ซามา
มันไหนใช่เร็วๆนี้
นี่
จะไปบุกบ้าน
อาจารย์ครับเก็บหัวดิ
ช่อง Stop Channel กับน้องมันชื่อว่าเฟรมมันทำด้วยกันนะ
อาจารย์
แต่มันจะเป็นตากล้องนะ หน้ามันก็ไม่รู้สิ
ราชาหล่อเท่ช่วยฝากติดตามด้วยนะครับ
อย่าไปโปรโมทให้เขา อย่าไปขายของ
เอาจริงแล้วนะครับเดี๋ยวผมวิชาเอาจริง วิชาลับ ลากหัว เอ้ย ฉันเครียดเจอ อาจารย์ดูผมก่อนผมจะลากหัวโชว์ ถ้าอาจารย์ไม่ดูผมเดี๋ยวผมเก็บหัวให้ดูนะครับ อาจารย์ ท่านอาจารย์อยู่ไสครับอาจารย์ ผมเป็นคนอีสาน อาจารย์ ผมเก็บหัวไปแล้วนะครับ ไหนผมก็ไม่รู้นะ โอ้โห อาจารย์ ผมโคตรหนุกเลยนะครับ อาจารย์ใจเย็นครับอาจารย์
โอ้ มา
เบาได้เบาครับ
เดี๋ยวจะจบคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะทุกคน เอาไว้แค่นี้แหละ คิวไป 17 ตัว บ๊ายบาย
ครับอาจารย์
คิดถึงเธอจนใจจะขาด ในวันที่เธอจากลา แต่เธอนั้นไม่คิดจะจาก ทักทายกัน
GOG เลยนะครับ
ได้พบเจอกันอีก
GOG โคตรหล่อ
ครั้ง เธอก็ไม่เคยจากลา แต่ฉันนั้นจากเธออย่างเดียว เธอนั้นไม่คิดจะบอกลา
ผมรู้จักช่อง
ฉันนั้นคิดจะบอกใจ ความในใจว่าฉันรักเธอ ใครที่ดู คนที่ผมแอบชอบ
ท่านอาจารย์
ที่ดูผมอยู่นะ
ยังครับอาจารย์
ผมขอพูดคำนี้ให้ What the fuck ล้อเล่น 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 เนื้อเพลงก็จะอยู่ในนั้นแหละ แต่งเพลงไม่เก่ง เสียวได้ทุกตรง บาย คลิปหน้า อย่าลืม
ไปครับทุกคน
ไปกันเลย คลิปหน้า
ไม่ต้องติดตามนะครับ
เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ คลิปหน้าจะเป็นอะไร รอติดตามชม
ไม่ต้อง GOG
ที่มัน
ฉันเขียนเธอไปในตำ
ใจ
ฉันคิด กล้าไปคิดยัง
แค่นี้แหละ